สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับคุณครูปิ๋มนะคะ ในนิทานที่มีชื่อว่า ซองจดหมายสีฟ้าค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะเด็กๆ เรื่องโดย คุณครูแต้ว ภาพโดย คุณนงครานใจแก้วค่ะ ทุกๆเย็นวันศุกร์จะมีรายการโทรทัศน์ที่สำหรับเด็กๆ ชื่อรายการ ซองจดหมายสีฟ้า เด็กๆชื่นชอบรายการนี้มากๆ นอกจากรายการนี้จะมีการแสดงสนุกๆสำหรับเด็กแล้ว รายการซองจดหมายสีฟ้า ยังมีของขวัญมอบให้เด็กๆ ที่เขียนจดหมายเข้ามาคุยในรายการอีกด้วย เด็กชายข้าวเจ้าตั้งใจเขียนจดหมาย ส่งไปที่รายการนี้เป็นครั้งแรก เพราะว่าข้าวเจ้าเพิ่งเขียนหนังสือเป็นเมื่อเร็วๆนี้เอง พี่ข้าวปุ้นกับพี่ข้าวเหนียว ต่างก็มาช่วยสะกดคำให้กับข้าวเจ้า สวัสดีครับ รายการซองจดหมายสีฟ้า ผมชื่อข้าวเจ้าครับ ผมชอบรายการนี้มาก และชอบการแสดงหุ่นหรรษาที่สุดเลยครับ รักและคิดถึงข้าวเจ้า พอข้าวเจ้าเขียนเสร็จ พี่ๆก็ช่วยนำจดหมายใส่ซอง และติดสแตมป์ให้ ข้าวเจ้าฝากจดหมายไว้กับคุณแม่ ถ้าแม่ผ่านตู้ไปรษณีย์และแม่จะส่งจดหมายให้นะลูก คุณแม่บอก แล้ววันหนึ่งข้าวเจ้าก็ได้รับจดหมายตอบกลับมาจากรายการซองจดหมายสีฟ้า ซองจดหมายที่ข้าวเจ้าได้รับนั้น ก็เป็นสีฟ้าเหมือนกับชื่อรายการ สามพี่น้องดีใจกันใหญ่ ข้าวเจ้าเปิดเลย ข้าวเจ้าเปิดเลย พี่ๆบอก ข้าวเจ้าตื่นเต้น เพราะเขาเพิ่งเคยได้รับจดหมายตัวเองเป็นครั้งแรก เขาค่อยๆแกะซองจดหมาย และเปิดออกช้าๆ ทันใดนั้น ดาวสีเงินระยิบระยับก็ค่อยๆลอยออกมาจากซองจดหมายสีฟ้า โอ้โห อะไรกันนี่ เด็กๆต่างอุทานด้วยความประหลาดใจ ดาวสีเงินพากันลอยออกมาจากซองจดหมายสีฟ้า แล้วค่อยๆก่อตัวเป็นรูปวงรีอยู่กลางอากาศ และมีเสียงที่เด็กๆคุยกันออกมาจากวงรี อันระยิบระยับนั้น สวัสดีครับเด็กๆ จำได้ไหมเอ่ย เสียงนั้นเป็นเสียงของการแสดงหุ่นหรรษานั่นเอง หุ่นหรรษา กำลังแสดงอยู่กลางอากาศ เมื่อการแสดงจบลง เด็กๆก็พากันกลับเข้าไปจับมือกับหุ่นหรรษา แล้วบรรดาหุ่นหรรษา กับดวงดาวเล็กๆก็จางหายไปในอากาศ มหัศจรรย์ที่สุดเลย พี่ข้าวเหนียวบอก ข้าวเจ้าและชอบที่สุดเลย ข้าวเจ้าพูดแล้วชูมือกระโดดด้วยความดีใจ เรามาเขียนจดหมายถึงรายการซองจดหมายสีฟ้ากันบ้างเถอะข้าวปุ้น พี่ข้าวเหนียวบอกข้าวปุ้น แล้วรายการซองจดหมายสีฟ้าจะตอบจดหมายกลับมาข้าวเหนียวข้าวปุ้นว่าอย่างไรกันเนาะ เมื่อคุณแม่ช่วยส่งจดหมายของข้าวเหนียวข้าวปุ้นไปยังรายการซองจดหมายสีฟ้าแล้ว หลายวันผ่านไปก็มีจดหมายตอบกลับมาถึงเด็กๆทั้งสองคน เมื่อคุณแม่ช่วยส่งจดหมายของข้าวเหนียวข้าวปุ้นไปยังรายการซองจดหมายสีฟ้าแล้ว หลายวันผ่านไปก็มีจดหมายตอบกลับมาถึงเด็กๆทั้งสองคน ข้าวปุ้นเปิดซองจดหมายสีฟ้าออกด้วยความตื่นเต้น ดาวสีเงินระยิบระยับค่อยๆลอยออกมาจากซองจดหมาย แล้วพี่เมลโมพิธีกรในรายการซองจดหมายสีฟ้าก็ปรากฏตัวขึ้น เด็กๆกระโดดโลดเต้นและตรงเข้าไปจับมือพี่แมวโมด้วยความดีใจ แต่ทุกคนต่างพูดเสียงดังไม่มีใครฟังใคร พี่แมวโมก็เลยไม่รู้จักว่าใครพูดว่าอะไรบ้าง ไม่มีใครรู้ว่าแต่ละคนพูดว่าอะไร แล้วก็ไม่นานนักพี่แมวโมก็หายไปในอากาศ ข้าวเหนียวกำลังจะเปิดซองจดหมายสีฟ้าของตัวเองแล้วค่ะ คราวนี้มีดาวระยิบระยับลอยลงมาที่พื้น แล้วรอบตัวของเด็กๆก็กลายเป็นสวนสีฟ้า ช่างเป็นสวนที่สวยงามที่สุดเลย เด็กๆมีความสุขมาก ข้าวปุ้นกับข้าวเหนียว ยกซองจดหมายเปล่าๆแนบไว้กับอก ส่วนข้าวเจ้านั้นไล่จับผีเสื้อไปในอากาศ ถ้าเราเขียนจดหมายถึงรายการซองจดหมายสีฟ้าทุกๆวันตลอดไปจะเป็นยังไงนะ ข้าวเจ้าพูดกับพี่ๆไม่รู้เหมือนกัน แต่คุณแม่บอกว่า พอเราเป็นผู้ใหญ่ก็จะเขียนจดหมายถึงกันน้อยลงละสิ ข้าวเหนียวบอก เด็กๆยังไม่ค่อยเข้าใจสิ่งที่คุณแม่บอกเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ทุกคนคิดตรงกับข้าวเจ้าในตอนนี้ก็คือ พวกเรารักรายการซองจดหมายสีฟ้าจังเลย นิทานเรื่องซองจดหมายสีฟ้าก็จบลงแล้วนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในนิทานเรื่องต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ